ก็วันนี้นะครับเราได้โอกาสนะครับมาสัมผัสกับ Ranger Raptor อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ยังไม่ใช่รถตัวเองนะครับเรามา review ก่อนให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าสิ่งแรกที่เราได้รถมาแล้วเราควรทำอะไรนะครับต้องบอกกันว่า รถที่โชว์ในมอเตอร์โชว์นะครับนี่ ปลายท่อตัวนี้ นะครับเขาจะมาเป็นสีดำนะครับแต่เวลาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยปลายท่อตัวนี้เป็นสีเงินเนี่ย มันก็ปรับเปลี่ยน อยากให้มันเป็นเหมือนแบบ ตัวที่เขาโชว์ในมอเตอร์โชว์นะแต่ถ้าคันนี้มันมาเป็นสีดำเราก็จะเช็ดออกให้มันเป็นสีเงิน นะครับสิ่งที่สำคัญเลยเราอยากจะลองรู้ลองรื้อดูครับว่าท่อรุ่นนี้มันสามารถทำสีได้ไหมแล้วสีของเราจะทนความร้อนได้มากเท่าไหร่สำหรับ Ranger Raptor นะครับเดี๋ยวมารอชมกัน
อันนี้เป็นไงบ้างพี่ อันนี้เสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
อ๋อ ใช้เวลา
เราก็
อันเนี้ยใช้เวลาถอดนานไหมฮะ
ใช้เวลาถอดนานไหม ในเวลาในการถอดจากรถออกมาก็ไม่เกิน ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เอามาให้ชมครับ เป็นสีดำกันความร้อน
อันนี้ อันนี้พี่พ่นสีอะไรไว้อะพี่
อันนี้เป็นสีดำกันความร้อนพิเศษเลยนะครับ
อ่ากันความร้อนพิเศษ
ทนความร้อนได้แน่นอนนะครับ
อ่ะอันนี้ อันนี้คือพี่พ่นปลายหรือว่าแบบทำทั้งเส้นนะไอ
ปกติแล้วปลายชิ้นเนี้ยจะเป็นเงา
อ่า
เป็น เป็นเดิมๆจะเป็น standard จะเป็นเงาหมดเลย
ครับ
แต่เราทำการ ตัดดำด้านตรงนี้ครับ ให้มันเป็น
อ่า
ให้ดูแบบ ดูแบบ
ดุดุหน่อย
อ่า ดูดุหน่อยดูแบบเข้ากับรถ
นะ
Raptor หน่อย
เออ
อ่า
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมติดตั้ง
ดูแล้วยังแฝงความหรูหราไว้ด้วย
อ่า
นี่นะครับ โดยการถอดสายแบบ ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ แบบเนียนๆจัดให้ครับ
โอเค